It must seem crazy what I'm about to say. Sunshine, she's here, you can take a break. I'm a hot air balloon that could go to space.
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผมเจมส์ครับสักกลินนาคปั้นครับ
เอค่ะนวจีกิจกอบชัยค่ะ
วันนี้ครับเราสองคนอยู่ในรายการ เอส ดี ยู Today
พี่เจมส์รู้ไหมคะว่ารายการนี้คือรายการอะไร
อืมพี่จะบอกว่าพี่ไม่รู้ครับ
เป็นรายการที่นำเสนอกิจกรรมดีๆของมหาวิทยาลัยนะคะพี่เจมส์
ครับผม
รู้หรือยังเอ่ย
โอเครู้แล้วครับเออแล้ววันนี้เรามีกิจกรรมอะไรมานำเสนอท่านผู้ชมครับ
นั่นก็คืองาน Open House ของมหาวิทยาลัยนะคะนั่นก็คืองานวิชาการมนุษยศาสตร์นะคะหรือเรียกอีกอย่างว่ามนุษยวิชาการ สองพันสิบสี่ ค่ะ
ภายในงานครับจะมีกิจกรรมอะไรดีๆตามเราสองคนเข้าไปชมกันได้เลยนะครับ
I'll be just fine. No offense to you, don't waste your time. Here's why. Because I'm clap along if you feel like a room without a roof. Because I'm clap along
และตอนนี้นะคะเราก็อยู่ภายในงานมนุษยวิชาการแล้วค่ะช่วงแรกนะคะการแสดงก็คือการแสดงนาฏลีลาชื่อชุดพระบารมีปกเกล้าค่ะจากหลักสูตรภาษาไทยค่ะ
จะงดงามขนาดไหนนะครับเดี๋ยวตามเข้าไปชมพร้อมกันเลยครับ
ดวงใจทุกดวงนี้ถวายพลีแด่พระองค์ ลูกน้อมจิตอธิษฐานขอบนบานทุกแห่งหน ปกป้ององค์ภูมิพล มีสุขล้นยั่งยืนนาน
เปรียบดังแสงทองส่องพื้นภพลา ดุจแสงจันทรา ลอยเด่นอยู่เหนือขุนเขา พระอินทร์แสงทองส่งความเมตตากับเรา ของไทยทุกเผ่าน้อมเกล้าขออัญชุลี เปรียบดังพรหมใสพฤกษ์ใหญ่คุ้มปก ให้กับลูกนกอบอุ่นพึ่งบุญราศี พระล้นยุติธรรมบริบาลเราประชาชี พระบารมีเนืองนองจากสองพระองค์ เป็นฉัตรแก้วฉัตรทองของไทยทั้งชาติบริสุทธิ์สะอาดจากราชประสงค์ แผ่นดินร่มเย็นเพราะบารมีพระองค์ เทิดไว้สูงส่งเหนือเกล้าของชนเผ่าไทย ไหว้วอนเทพไทยทั่วในแดนลา ขออัญเชิญมาไม่ว่าสถิตหนไหน อยู่ชั้นอินพรหมต่างช่วยแส่สองอวยชัย น้อมเกล้าถวายพระพรชัย ทรงพระ เจริญ
และตอนนี้นะคะเราก็อยู่กำลังอยู่กันที่บูธภาษาไทยค่ะ และบนเวทีนะคะกำลังเสวนา วิชาการ หัวข้อภาษาไทยใครว่าเชย
ซึ่งนะครับมีแขกรับเชิญนะครับ เป็นวัยรุ่นแต่มีความรักในภาษาไทย เราได้ตำแหน่ง แฟนพันธุ์แท้สุนทรภู่ เดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมกันเลยนะครับ
ครูทอมเนี่ยเป็นแฟนพันธุ์แท้สุนทรภู่
ครับผม
นะคะ แล้วหาคิวยากมากนะคะ หาเบอร์ว่ายากแล้วหาคิวก็ยาก หาทุกสิ่งยากมากทอมมองคุณทอมมองว่าการที่คนชอบคิดว่าภาษาไทยเชยหนึ่งอาจจะเป็นในเรื่องของเนื้อหาวิชา
ใช่ครับ
อาจจะเป็นในส่วนของครูผู้สอน
ใช่ครับ
มีอันอื่นอีกไหมคะ
ก็คืออคตินี่แหละครับ คือนอกจากเอ่อสองอย่างเมื่อสักครู่นี้นะครับ
อืม ค่ะ
คือทุกคนเนี่ยหลายคนเลยครับ จะถูกปลูกฝังกันมาตั้งแต่เด็กอ่ะ
ค่ะ
คือไม่รู้เหมือนกันว่าทำไม คือมันเหมือนกับว่าค่อยๆกล่อมเด็กทีละนิดทีละนิดว่าภาษาไทยเนี่ยมันดูเก่านะ
ค่ะ
ดูโบราณดูเชย
ขลัง
ใช่ครับ
คือเขาต้องการสร้างความขลังให้กับภาษา แต่ปรากฏว่าความขลังนั้นมันทำให้เด็กมองว่ามันอยู่สูง
ใช่ใช่ครับ นี่ประเด็นนี้เลยครับครูฝ้ายอย่างเอ่อคล้ายๆกันครับ อย่างเรื่องวรรณคดีเองครับ
ค่ะ
อย่างผมเนี่ยที่อ่านวรรณคดีชอบมากเลยนะครับ อย่างเรื่องสุนทรภู่เนี่ยโอ้โหชอบเป็นพิเศษเลยนะครับ
ค่ะ
ที่อ่านที่ชอบเนี่ยเพราะตั้งแต่เด็กเนี่ยนะครับ เราเลือกหยิบขึ้นมาอ่านเองครับ
อ๋อ
คือตั้งแต่จำความได้เลยเราอ่านเอง
ค่ะ
ทำให้เรารู้สึกชอบมากอ่านและสนุก แล้วเวลาที่พอโตขึ้นมาปั๊บพอเห็นอาจารย์หลาย ๆ ท่าน ผู้ใหญ่หลาย ๆ ท่านในบางหน่วยงานนะครับ
ค่ะ
มักจะบอกเด็กว่าเราต้องอ่านวรรณคดีไทย เพราะว่าวรรณคดีไทยเป็นมรดกของชาติ
พอได้ยินคำว่ามรดกปุ๊บ
โอ้โห คืออันนี้รู้สึกว่ามรดกอะมันดูเก่าดูแบบไม่เห็นจะน่าอ่านเลยดูเหมือนกับว่าเป็นสิ่งสูงค่าที่เราต้องเอาวางไว้บนหิ้งซึ่งไม่ชอบแนวคิดนี้เลยทำไมเราไม่บอกเด็กว่าเฮ้ยอ่านวรรณคดีกันเถอะสนุกนะอ่านแล้วสนุกงี้งี้งี้อ่านแล้วได้ความรู้งี้งี้อ่านแล้วสามารถเอามาประยุกต์ได้ยังไงบ้างถ้าบอกแบบนี้ครับเด็กก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยอ่านวรรณคดีแล้วมีประโยชน์อ่านแล้วสนุกมันน่าอ่านมากกว่าที่จะไปยัดใส่หัวเด็กว่าวรรณคดีเป็นมรดกของชาติวางไว้บนหิ้งวางไว้บนหิ้งปั๊บโอ้โหไม่กล้าหยิบมาไม่กล้าแตะมายิ่งเราทำแบบนี้ครับที่เราบอกเด็กแบบนี้เดี๋ยววรรณคดีก็จะตายไปสักวันทำให้ไม่กล้าใครหยิบมา
ค่ะ ค่ะ เพราะพอได้ยินคำว่าเป็นมรดกเป็นสิ่งสำคัญเด็กก็เลยมองว่าอย่าไปแตะต้องเลย
ครับ ใช่ครับ
เพราะเป็นมรดก
ใช่ครับเราลองปรับมุมนิดนึงครับหา
อ่ะ ปรับทัศนทัศนคติใหม่อ่ะ
ใช่ใช่ครับหาแง่มุมที่น่าสนใจของวรรณคดีไทยเอามานำเสนอเด็กก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยมันน่าอ่านมากขึ้นบางทีเรานึกถึงกลอนของท่านสุนทรภู่อ่ะเราก็หยิบมาเสริมอะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับ
ค่ะ อ่ะ ค่ะ มีสักหนึ่งกลอนที่จะนำมาฝากเด็กๆในวันนี้บ้างไหมคะ
ฝากเด็กๆใช่ไหมฮะเอาบทหนึ่งจากเรื่องนิราศวัดเจ้าฟ้านะครับเป็นตอนที่สุนทรภู่เนี่ยเดินทางไปที่วัดเจ้าฟ้าอากาศจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ค่ะ
นะครับบอกว่าถึงเกาะเรียนเรียนรักก็หนักอกอันนี้แค่วรรคแรกก่อนสุนทรภู่เดินทางผ่านสถานที่หนึ่งครับชื่อว่าเกาะเรียนเลยเล่นคำครับเล่นคำว่าเรียน
เรียน
ถึงเกาะเรียนเรียนรักก็หนักอกนะเห็นไหมฮะเรียนรักก็หนักอกแสนวิตกเต็มตรองเจียวน้องเอ๋ยเมื่อเรียนกลจนจบถึงกบเกยไม่ยากเลยถ้าเรียนได้ดังใจจงตรงนี้สุนทรภู่ก็บอกว่าเนี่ยเป็นวัยเรียนเนี่ยนะครับอย่าเพิ่งไปริระ
อ่ะ
ให้ตั้งใจเรียนก่อนถึงก็เรียนเรียนรักก็หนักอกแสนวิตกเต็มตรองเจียวน้องเอ๋ยนะครับแล้วก็บอกว่าเมื่อเรียนกลจนจบถึงกบเกยก็คือมาตราตัวสะกดนั่นเองแม่กลจนถึงแม่เกยนะครับตรงนี้ก็คือว่าสุนทรภู่จะเปรียบเทียบเรื่องการศึกษาครับเมื่อเรียนกลจนจบถึงกบเกยไม่ยากเลยถ้าเรียนได้ดังใจจง
ค่ะ ค่ะ
เวลาเราเรียนแต่ละวิชาต่างๆเนี่ยนะครับไม่ใช่เรื่องยากเลยครับถ้าเราตั้งใจถ้าเราตั้งใจเรียนเนี่ยยังไงเราก็จะประสบความสำเร็จอยู่แล้วนะครับอย่างที่นี่มีโอ้โหหลากหลายสาขาวิชาเลยต่างคนเนี่ยต่างคนละคณะคนคนละสาขากันนะครับถ้าบางคนอาจจะคิดว่าวิชาที่ตัวเองเรียนเนี่ยยากมาก
ค่ะ อืม ค่ะเหมือน ค่ะ ค่ะ ค่ะ
จริงแล้วเราอย่าไปคิดแบบนั้นครับถ้าเราตั้งใจไว้ในหัวว่าโอ้เราต้องทำได้เราทำได้อย่างแน่นอนอย่าเพิ่งไปคิดว่ามันยากอย่าไปท้อกับมัน
อ่ะ
ช่วงต่อไปครับพบกับทอล์กโชว์จากคุณแอนดิวบิ๊กในหัวข้อ
เอ บี ซี ภาษาอังกฤษง่ายนิดเดียวค่ะ
ที่เหลือยากหมดเลยนะครับ
<laughs>
เราอยากจะเคล็ดลับครับในการพูดภาษาอังกฤษ Tip number one is very very easy. กฎที่หนึ่งครับให้ลืมกฎ ดังนั้นผมเสนอว่า ถ้าอยากจะพูดภาษาอังกฤษครับ ช่วงแรกเน้นช่วงแรกครับ อย่านึกถึง grammar พูดไปเลย Please make mistakes ครับถามตัวเองครับโอ้แต่ว่ากลัวกลัวจะพูดผิดแล้วคุณกลัวอะไร จะเกิดอะไรขึ้นโลกจะแตกไหมครับคสชจะมาจับไหมจะเรียกหมายจับหรืออะไร No no nothing happens ไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ เพราะฉะนั้นอ้าปากพูดทุกโอกาสครับ ถ้ามีคนมาแก้ยิ่งดีครับ Tip ที่ three stay in English ครับ คือไม่อยากจะให้คุณกระโดดไปกระโดดมาระหว่างภาษาไทยกับภาษาอังกฤษครับ อีกเรื่องหนึ่งครับ stay in English ความหมายคือเวลารับอะไรเป็นภาษาอังกฤษพยายามจะไม่แปลในใจครับ พูดไปเลย รับเป็นอังกฤษ พูดเป็นอังกฤษ วันที่คุณเริ่มทำอย่างนี้เป็นวันที่จะพัฒนาเร็วมากเลยครับ แทนที่จะรับแปลเป็นไทย คิดคำตอบเป็นไทย แปลเป็นอังกฤษแล้วก็พูดช้าเกินไปครับแล้วก็ที่แน่นอนสิครับ ห้ามใช้ศัพท์แสลงไทย แล้วก็แปลเป็นภาษาอังกฤษ เพราะฝรั่งจะงงทุกครั้งเลยครับ Tip number four นะ listen and copy ฟังการออกเสียงของฝรั่ง แล้วก็ก๊อปตามครับ พูดตามครับ ความหมายก็คือโครงสร้างประโยค วิธีออกเสียงทุกสิ่งทุกอย่างครับฟังแล้วก็พูดตามเราครับ จะได้ช่วยกับการออกเสียงได้เยอะมากเลยครับทิปที่ห้าครับ guess ปรัชญาชีวิตของผมเองครับ ภาษาอังกฤษเต็มไปด้วยศัพท์เล็กๆน้อยๆ ไม่จำเป็นต้องเข้าใจทุกคำครับ แค่จับประเด็นหลักก็พอแล้วนะ Hello สมชาย What did you do last night? เร็วมาก แต่ได้ยินคำว่า do ทำ last night เมื่อคืน น่าจะเป็นการถามว่าเมื่อคืนผมไปทำอะไร คือถ้าเราเดาอย่างนี้นะครับร้อยละเก้าสิบเรามักจะเดาถูกครับ
It might seem crazy what I'm about to say. Sunshine, she's here, you can take a break. I'm a hot air balloon that could go to space. With the air like I don't care, baby, by the way.
Because I'm clap along.
How do you feel when you when you come here, came here in Sudan?
I, I loved it. It was it's good fun. I haven't been to Suan Dusit for a couple of years, so it's nice to come back and see the development uh, and um, play some games with the, the students. And uh, yeah, it's lovely. รู้สึกดีใจมากครับที่ได้กลับมาไม่ได้มามาหลายปีนะครับสี่ห้าปีที่มาสวนดุสิตแต่เห็นพัฒนาการอย่างชัดเจนนะครับ แล้วก็ดีใจดีใจที่หนึ่งได้ฝากเคล็ดลับนิดๆหน่อยๆนะครับกับการเรียนภาษาอังกฤษนะครับ แล้วก็สองได้ขนมสุดอร่อยจากสวนดุสิตแบกกลับมาด้วยนะครับสองอย่างนี้ทำให้เรามีความสุขมากเลยครับ
And one thing, uh, you want to say something to to your student, how how they improve, how, how they can speak English fluently.
Okay, uh, first of all, you don't have to be fluent, just do the best you can and have fun with it. Try to enjoy your, your studies as much as you can. The more you have fun, the, the more easier it is to go into your brain and you'll start to enjoy it. Uh, I think that's a very important thing about your studies. Just remember that everyone speaks English around the world. You can too, if you have the right attitude about it. So enjoy your English. That's the most important thing.
Thank you very much, Mister Andrew.
Thank you. Thank you for inviting me.
Thank you. With my friend, of course, of course.
Invite me again sometime. Good fun.
It might seem crazy what I'm about to say.
อันนี้อันนี้ผมขอผมขอโม้นิดนึงนะครับ โครงการนี้ผมไม่ได้มีส่วนร่วมไปด้วยนะครับ
Can take away.
อาจจะเห็นไหมเนี่ยนิดเดียวเองอ่ะ เป็นโครงการที่ไปพัฒนาชุมชนไปสอนภาษาอังกฤษให้กับเด็กที่จังหวัด chaiyapong นะครับ ก็น้องๆก็สนุกมากเลยครับ
Because I'm clap along if you feel like a room without a roof. Because I'm clap along if you feel like happiness is the truth. Because I'm clap along if you know what happiness is to you. Because I'm clap along if you feel like that's what you wanna do. Here come bad news, talking this and that. But give me all you got and don't hold it back. It might seem crazy what I'm about to say.
และตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับวง Toffee Cake ค่ะ ซึ่งเป็นแบรนด์ดังของมสวนดุสิตนะคะ แล้วพี่ก็เป็นหัวหน้าวงใช่ไหมคะ
<laughs> ใช่แล้วครับ
อยากรู้อยากให้พี่บอกประวัตินิดนึง
อ๋อ ก็ชมรมเรานะครับ ที่จริงก่อตั้งมานานแล้วตั้งแต่ สองห้าสามห้า แล้วนะครับ ก็อาจจะรู้จักโดยศิลปินดังชื่อพี่สุเมธหรือพี่สุเมธเดอะปังแกเป็นคน แกเคยอยู่สวนดุสิตแล้วแกเคยตั้งชมรมเราขึ้นมาแล้วก็เหมือนกับแบบ อ่าพอหมดยุคแกไปช่วงเวลาหนึ่งก็ได้ชมรมก็ได้หายไป แล้วก็มีรุ่นพี่อีกที่ยังเล่นดนตรีอยู่อยากเล่นดนตรีก็ก่อตั้งขึ้นมาอีกอะครับ ก็นับนับรุ่นนั้นมาจนถึงรุ่นปัจจุบันก็ตอนนี้ก็มีทั้งหมด สิบห้า รุ่นจะเข้ารุ่นที่ สิบหก แล้วครับ
โอเคค่ะ อย่างหนูนี่เข้าไปอยู่ในวงได้ไหมคะ
ใช่ครับต้องทำยังไงบ้างครับ
อ๋อ ก็พวกเราก็จะทุกปีนะครับ ทุกๆเทอมพวกเราก็จะมีการเปิดรับสมัครออดิชั่นน้องๆเฟชชี่แล้วก็หรือคนที่เคยอยู่ในมตั้งปี สอง ปี สาม ก็ยังรับอยู่ครับ ผมก็เข้ามาออดิชั่นร้องเพลง เราจะมีกติกาในการร้องเพลงให้ แล้วก็นักดนตรีก็จะมีเพลงของนักดนตรีให้แกะ แล้วก็มาเล่นให้พวกเราดูครับ
To you, don't waste your time. Here's why. Because I'm clap along if you feel like a room without a roof. Because I'm
และตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับรองคณบดีคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์นะคะ อยากให้อาจารย์เล่าให้ฟังนิดนึงว่าวัตถุประสงค์ของอาจารย์จัดงานมนุษยวิชาการนี้ มีอะไรเอ่ย เป็นไงบ้าง
อ๋อครับก็วัตถุประสงค์ที่สำคัญที่สุดคือเราต้องการนำเสนอผลงานทางวิชาการและความสามารถทางวิชาการของนักศึกษาของหลักสูตรต่างๆ ของคณะมนุษยศาสตร์ และสังคมศาสตร์นะครับ ซึ่งก็มีการนำเสนอในหลากหลายรูปแบบทั้งเสวนา ทั้งละครเวที ทั้งบูธกิจกรรม และก็มีการเชิญชวนบุคคลภายนอกผู้สนใจต่างๆ เข้ามาร่วมกิจกรรมต่างๆ ที่จัดสรรโดยหลักสูตรครับ
ค่ะขอบคุณนะคะอาจารย์
สำหรับวันนี้เวลาของเราสองคนก็หมดลงแล้วนะครับ หวังว่าเพื่อนๆคงได้สาระความรู้ความสนุกสนานจากงาน มนุษย์วิชาการ สามารถติดตามพวกเราได้ที่
รายการ เอส ดี ยู Today นะคะ ได้ทาง S D I F ช่อง สอง ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เราสองคนก็ต้องลากันไปก่อน บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ